โอเคค่ะท่านผู้ว่าคะตอนนี้ สถานการณ์น้ำที่เฉพาะที่เราจุดที่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะที่จะป้องกันน้ำเข้าที่อำเภอป่าโมกที่จังหวัดอ่างทองนะเราต้องทำยังไงบ้างแล้วก็สถานการณ์เป็นไงคะ
ครับ ตอนนี้ตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้นะครับ ปรากฏว่ามีน้ำลอดใต้เขื่อนกันตลิ่งของเราที่บริเวณสะพานป่าโมกนะครับทำให้ คันดินที่เรากั้นไว้นะครับทะลุรั่วนะครับ แล้วก็ มีผลกระทบต่อในเขตเทศบาลนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับทางจังหวัดแล้วก็ร่วมกับทางอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เราบูรณาการทั้งหมดนะครับ ในการที่จะต้อง แก้ปัญหาเรื่องของคันดินรั่วนะครับ โดยใช้แท่ง barrier แล้วก็ถุง big bag นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
อืมค่ะซึ่งในอย่างตอนนี้ จุดที่แบบรั่วเฉพาะในเขตตรงป่าโมกนั้นมันสรุปว่ามีกี่จุดนะคะ
ในป่าโมกนะครับ ก็จะมีที่เกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ ที่ตำบลโผงเผงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เกิดขึ้นที่ตำบลป่าโมกนะครับ ใกล้เคียงกับบริเวณของ เขตเทศบาลตำบลป่าโมกนะครับ ซึ่งทางอำเภอนะครับ ได้มีแผนเตรียมการรองรับไว้อยู่แล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของการแจ้งเตือนเรื่องของการอพยพนะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยมีการตั้งโรงครัวนะครับสำหรับดูแลพี่น้องที่ ต้องอพยพขึ้นมาด้วยครับ
พื้นที่ความเสียหายยังไงแล้วบ้างคะ
ในส่วนนี้นะครับ ก็อยู่ระหว่างการสำรวจนะครับ ความเสียหายนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็มีท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งถ้ากรณีเป็นบ้าน2ชั้นเนี่ยก็ขยับขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ
อืม
ส่วนกรณีที่เป็นชั้นเดียวเนี่ยเราได้แจ้งให้อพยพออกมาเรียบร้อยครับ
ค่ะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราพยายามอุดป้องกันอยู่เนี่ยค่ะคือมันต้องควบคุมยังไงเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าท่วมเพิ่มหรือเราประเมินสถานการณ์ยังไงคะ
ก็ตอนนี้เราพยายามที่จะชะลอน้ำแต่เนื่องจากกระแสน้ำแรงนะครับ แต่ว่าคิดว่าในส่วนของการแก้ปัญหาของเราที่เราวางแผนไว้น่าจะได้ผลในเรื่องของการชะลอหรือป้องกันน้ำได้ครับ
แต่ว่าเรื่องของพื้นที่ที่น้ำมันจะท่วมเพิ่มขึ้นเนี่ยเราคาดการณ์ยังไงคะ
ก็ในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้เรามีประสบปัญหาที่ตำบลป่าโมก
อืม
จุดเดียวก่อนนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากบริเวณน้ำทะลุเข้ามานะครับ
ค่ะแต่ถ้าตรงนี้เราควบคุมสถานการณ์คิดว่าจะ
ก็น่าจะไม่เกิดความเสียหายมากครับ ถ้าเราสามารถที่จะปิดรูรั่วตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับ อีกไม่มากนะฮะแต่เนื่องจากว่ามันอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของตอนนี้มันมืด
ค่ะ
แล้วก็คงต้องรอพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะมีฝนมาเติม
อืม
ซ้ำอีกหรือไม่นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคได้
แล้ว แล้วการปล่อยน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาเองอะคะจะส่งผลเพิ่มขึ้นไหมคะ
คิดว่าตอนนี้ทางท่าน รัฐมนตรีทางรัฐบาลก็พยายามควบคุมนะครับ ให้อยู่ในระดับที่ไม่เกิน 2,700 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราสู้กับระดับน้ำของการปล่อยเท่าเดิมนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมีปริมาณน้ำที่สูงกว่าระดับนะครับของในเขตชุมชนนะครับ แล้วก็เมื่อปรากฏว่ามีการรั่วไหลนะครับ มี ลอดใต้เขื่อนเข้ามาเนี่ย มันก็เลยประสบปัญหา
ค่ะเห็นว่าป่าโมกนี่ก็ไม่ได้ท่วมมานานแล้ว
ใช่ครับหลายปีแล้วครับ
จากที่มีคันเขื่อนกั้น
ครับ ก็จริงๆแล้วก็ จังหวัดเนี่ยเราเตรียมแผนในการป้องกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่ากระแสน้ำแรงนะฮะก็ทำให้ ประสบปัญหาเรื่องของการรั่วซึมนะครับ จากที่รั่วซึมเล็กๆนะครับ จนกลายเป็นโพรงขนาดใหญ่
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วก็น่าจะวันสองวันหรือยังไงคะ
ก็ต้องพยายามทำให้เสร็จวันนี้ฮะคืนนี้ทั้งคืนนะ
อ่าค่ะ แต่น้ำที่ท่วมอยู่ในเขตอย่างตลาดหรืออะไรอะคะจะก็ต้องรอให้ขุด
คือตอนนี้เราจริงๆแล้ววันนี้มันเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะควบคุมโดยการวางแท่ง barrier ได้บางส่วนแล้ว
ค่ะ
นะครับ
โอเคแต่ก็คือถ้าควบคุมตรงนี้ได้ต้องน้ำที่ในท่วมในตลาดน่าจะอีกหลายวันไหมคะ
ก็น่าจะเบาบรรเทาลง
แต่คาดการณ์น่าจะกี่วันนะคะถึงจะลด
ก็เดี๋ยวผมต้องดูเรื่องของฝน
ด้วยใช่ไหมคะ
ที่จะมาอีก2 วันด้วยครับ
ค่ะก็เห็นว่ามีการแจ้งเตือนเพิ่มด้วย
แจ้งครับก็มี cell broadcast นะครับแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับเป็นระยะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างในคืนนี้ในพื้นที่ของป่าโมกกับนรสิงห์ยังต้อง
ก็เฝ้าระวังครับเฝ้าระวังครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางหน่วยงานต่างๆ ก็พร้อมที่เข้าสนับสนุนพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ที่ร้องขอนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยแจ้งเตือนให้ทุกคนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยครับ
ค่ะได้ค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับผม
น่าจะตั้งแต่ตรงตลาดป่าโมกนี่น่าตั้งแต่ปีไหนได้คะน้ำท่วม
ป่าโมกมีอะไรเยอะสุดป่า
เออ
นานนะ
เห็นว่าในตลาดเขาบอกว่าตั้งแต่ปี38ป่ะคะหรือว่าปี54ไม่ท่วม
38
ตั้งแต่4 4 5เนี่ย
45
อันนี้เป็นประวัติศาสตร์
เออ
ทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยป๋าจะเกณฑ์นายกและพวกบอร์ดทราย และนายกเทศบาลของเมืองอ่างทองเนี่ยป๋าโทรเรียกต้องมาหมด
แต่ตั้งแต่ปี45เลยไหมคะตั้งแต่ของป่าโมก
ถูกตั้งแต่ปี45เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์เท่ากับที่ป๋าอยู่มาตรงนี้
อ่า อ่าอ่า
ป๋าเป็นคนที่นี่
เราเป็นคนที่นี่ก็ไม่เคยท่วมเลย
ไม่เคยเลยตั้งแต่ปี 45เนี่ยเขากระจายไง
ปี 54เราก็รอด อ๋อปี
กระจายไปถึงสุพรรณเลยอันนี้ถือว่าเป็นกระจาย อันนี้มัน
เออ
เราอยู่มา 2007เนี่ยใครๆก็เอาไม่อยู่
2007แล้วนะ20กว่าปีแล้วนะ
ใช่ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ
นะจะได้เอา
แล้วท่านเอาให้รถนี้เข้าใช่ไหมคะ
barrier เข้า เดี๋ยวจะถอยเข้า
อ๋อโอเคได้ เดี๋ยว
มาจากกรุงเทพแบบเนี่ยมีแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลบนะครับเทรลเลอร์จะวิ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราอยู่กันตรงที่ใกล้กับสะพานป่าโมกนะคะที่ จังหวัดอ่างทองนะคะนั้นเมื่อกี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็บอกว่ากำลังเร่งที่จะเสริมคันดินนะอุดรอยรั่วรูรั่วที่ว่ารั่วแล้วทำให้น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าท่วมในเขตเทศบาลป่าโมกนะคะก็ถือว่าในรอบ 23 ปีเลยนะคะที่น้ำท่วมในเขตป่าโมกปี 54 เคยท่วมปีนี้ก็หนักนะคะก็เอาใจช่วย
เขาเนื้อก็มี
ที่จะมีการอุดรูรั่วตรงนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักก่อนสักครู่ค่ะ
ตีวงกว้างเลยตีวงกว้างเลย
นี่นะคะ
อันนี้รถนายกเตือน
อ๋อมา barrier มา
มาจากอำเภอเมือง
อ่างทองอ่างเมืองเลยใช่ไหม
เรียกมาช่วย
นายกเตือนใจมาช่วย
ป๋าเรียกมาช่วย
แล้วก็เอา barrier นี้มาวาง
บริเวณนี้ของเทศบาลเมืองอ่างทองเทศบาล
ค่ะเทศบาลเมืองอ่างทองอ๋อโอเคโอเค
บูรณาการหมดนะ
ค่ะ
ทั้งจังหวัดครับ
อยู่นี่ถึงกันหมดเพราะว่า
ท่านผู้ว่าสั่งคำเดียว
อ๋อนี่ barrier โอเค เดี๋ยวหนูส่งข่าวแป๊บนึงเดี๋ยวรอท่านรัฐมนตรี
ดูได้บอกมั้งดิ
อ๋อ barrier เสริม
ตรงนู้นน่ะ ไอ้เขาจากไหนนี่ไงวะ
มทถึงบมก.
เฮ้ยอะไร